ต้องดื่มน้ำแล้ววันนี้เนี่ยเขาดื่มน้ำอะไร นะครับ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากจากอดีตที่ผ่านมาเนี่ยฮะคำว่าเครื่องกรองน้ำเนี่ยคนจะยังไม่ให้ความสำคัญนะครับก็คือขาดการใส่ใจหรือบางทีเพราะเขาเคยชินกับการซื้อน้ำขวดมาทาน มาดื่มแต่เขาไม่ได้คิดคำนึงเลยนะครับว่าไอ้น้ำที่เขาซื้อมาดื่มน่ะจริงๆแล้วเขาเอามาจากที่ไหน นะครับ
อือฮึ
เมื่อก่อนที่ตลาดน้ำเกี่ยวกับเครื่องกรองน้ำมันไม่มีการบูมเพราะอะไรเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยต่างคนต่างขุดบ่อใช่ไหมฮะความสะดวกความสบายในการที่เข้าถึงแหล่งน้ำมันยังมียากแต่ปัจจุบันนี้นะครับถ้าคนเราคิดสักนิดนึงนะครับ ว่าบ้านของเราในทุกหลังคาเรือนปัจจุบันเนี่ยมีน้ำประปาผ่านมาถึงหน้าบ้าน วันนี้แค่เราเปลี่ยนน้ำประปาตัวนั้นกรองดื่มและเราจะเสียเงินเยอะแยะมากมายเพื่อไปซื้อน้ำดื่มทำไมกันครับ
อ่า
ตรงนี้ต่างหากครับที่ผมมองเห็นเป็นโอกาส
ค่ะ
ผมมองว่ามัน
ก็คือถือว่า
ครับ
ค่ะเชิญค่ะพี่นัท
ครับผมมองถือว่า ทุกคนมีโอกาสเป็นลูกค้าเราได้หมดเลยนะครับถ้ามองเห็นในจุดนี้ครับ
ค่ะอันนี้ก็ถือว่าในส่วนของคนที่ทานน้ำซื้อน้ำอยู่ไม่ว่าจะเป็นหยอดเหรียญเองก็ดีนะคะหรือซื้อน้ำขวด
ครับ ครับ
นะคะตอนนี้พี่นัทคือมีเปรียบเทียบไหมคะว่าระหว่างการซื้อน้ำขวดหรือนะคะส่วนของคนที่หยอดเหรียญความคุ้มค่าในส่วนของตัว
ครับ
Alkamag ของเรา
เอาชัดๆเลยนะครับในกรณีที่ลูกค้าส่วนใหญ่ซื้อน้ำขวดเนี่ยน้ำขวดจะมาจาก2ประเภทนะครับน้ำขวดที่1ก็คือเป็นน้ำขวดตามโรงน้ำดื่มทั่วๆไป นะครับซึ่งอันนี้ผมบอกได้เลยนะครับราคาถูกจริงครับ1บาท50 ตังค์แต่การไว้ใจในความสะอาดเนี่ยผมมองว่าไม่ผ่าน ถ้าไม่เชื่อนะฮะเพื่อนสมาชิกทุกท่านก็ลองไปดู เครื่องกรองน้ำหรือว่าโรงน้ำดื่มใกล้ๆบ้านเราว่าวิธีการผลิตเนี่ยเขาผลิตแบบไหนมีความมั่นใจในความสะอาดหรือไม่นะครับอีกทั้งในส่วนหนึ่ง ในเรื่องของ น้ำขวดขาวนะครับที่ผมเคยหารเฉลี่ยแล้วเนี่ยในท้องตลาดจะอยู่ที่ขวดละ บาท50 ตังค์แต่บาท50 ตังค์เนี่ยก็คือไม่ถึงลิตรนะครับ แต่วันนี้ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจเครื่องกรองน้ำของเรานะครับเครื่องทำน้ำสุขภาพของเราเนี่ย ของเรานะครับผมให้เทียบตรงไส้กรองนะครับว่าปีหนึ่งเนี่ยเราจ่ายค่าไส้กรองเนี่ยอยู่ประมาณ 3,900 แต่เราจะผลิตน้ำได้ประมาณ 5,000 ลิตรฉะนั้นเราง่ายๆเลยครับเอา 3,900 หารด้วย 5,000 นะครับก็ตกลิตรละ 0.78 สตางค์นะครับคือลิตรละไม่ถึงบาท
ถือว่ามาถึงตลาด
แต่คุณได้น้ำที่มีคุณภาพมากๆนะครับประมาณ20 บาทไม่ต่ำนะครับ
อืม ไหนๆเราพูดเรื่องของความคุ้มค่าแล้วพี่นัทอยากให้พูดถึงในเรื่องของตัว
ครับ
Alkamag ของเราเนี่ยมันแตกต่างกว่าตัวเครื่องกรองน้ำทั่วไปยังไงนะคะไม่ว่าจะเป็นไส้กรองนะคะแล้วก็ความคุ้มค่าเรื่องของประหยัดไฟฟ้าด้วยค่ะพี่นัทเพราะบางคนอาจจะยังไม่เคยรู้ว่าเอ้ยความคุ้มค่าของเรามันมากเหนือจากที่เราเข้าใจนะคะ
ใช่ครับ ครับผมมองในแง่ของการทำผลิตภัณฑ์ออกมานะครับผมถือว่าคุณหมอเลือกผลิตภัณฑ์และได้แฟร์ก็คือให้ใจกับลูกค้ามากๆตรงส่วนที่ว่า อันที่หนึ่งก็คือเขาไม่ใส่ ไม่ใช้วิธีการเสียบปลั๊กไฟนะครับซึ่งการเสียบปลั๊กไฟเนี่ยมันมี2อย่างนะครับ2เคสด้วยกันคือเคสที่1ก็คือถึงอายุจริงนะครับก็คือกรองถึง 5,000 ถึง 6,000 ลิตรจริงแล้วเครื่องเตือนให้เราไปซื้อไส้เปลี่ยนแต่อีกในหนึ่งนะครับสมมุติว่าเราต้องการซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ นะครับแต่การกรองน้ำเนี่ยกรองไม่ถึง 5,000 ลิตรแต่ระยะ1ปีถึงเท่ากับตั้งเวลาหมดอายุดังนั้นบางทีไม่ถึงเวลาที่จะเปลี่ยนแต่เราต้องเปลี่ยนเวลาก่อนกำหนดอะไรพวกนี้นะครับแต่ของคุณหมอเนี่ยคือพูดง่ายๆว่าถ้าคุณใช้น้อยเวลาในการเปลี่ยนไส้กรองก็จะน้อยตามไปด้วยผมมองว่าเป็นการช่วยเหลือมากกว่าการที่เอาไปเพิ่มภาระให้กับลูกค้า
อืม อืม
นะครับตรงนี้
อืม คือใช้แบบสมเหตุสมผล
และอีกครั้งครับ ครับ ครับครับ
ค่ะเชิญค่ะพี่นัทค่ะ
ครับผมก็คืออีกอย่างหนึ่งนะครับที่อยากจะนำเสนอก็คือน้ำของเราที่ได้มานะครับผมเคยไปเทียบเกรดกับหลายๆยี่ห้อนะครับในท้องตลาด ซึ่งถ้าเกิดว่ามุมมองของตลาดทั่วๆไปนะครับข้างนอกจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้เครื่องผลิตน้ำ RO ซึ่งถามว่าน้ำ
อือฮึ
RO นะครับถ้าเพื่อนๆไปศึกษาดีๆนะครับมันมีความตรงกันข้ามกับของเราเลยเพราะน้ำที่ออกมาจากเครื่อง RO ถูกสกัดเอาแร่ธาตุแคลเซียมแมกนีเซียมเหล็กซิงค์ต่างๆที่จำเป็นต่อร่างกายเนี่ยออกไปหมด นะครับพอออกไปหมดปั๊บอะไรเกิดขึ้นครับน้ำที่หลงเหลืออยู่ก็มีสภาวะความเป็นกรดหรือกรดอ่อนๆนะครับที่ผมไปเจอมาฉะนั้นแล้วร่างกายของคนเราเนี่ยต้องการ น้ำที่มีความเป็นด่าง หรือต้องกินทานอาหารที่มีความเป็นด่างเพื่อช่วยให้สุขภาพเราแข็งแรงและก็ดีขึ้นนะครับเนื่องจากวันๆในแต่ละวันเนี่ยร่างกายของเรามีการเติมกรดในร่างกายมาก จากไหนนะครับหลายคนไม่เข้าใจฉันไม่ได้กินอะไรที่เป็นกรดแต่หลายครั้งที่ เราทานอาหารเข้าไปเราไม่รู้หรอกครับว่าอาหารตัวนั้นเป็นกรดหรือไม่ผมยกตัวอย่างเช่นนะครับวันนี้เราทานไก่ไก่ก็มีการ เปื้อนเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนก็คือสารเร่งต่างๆนะครับมีปลาปลาก็เป็นหัวอาหารปลาก็มีเคมีนะครับครั้นจะไปกินหมูก็มีสารเร่งเนื้อแดงนะครับที่ส่งผลให้ร่างกายเป็นกรดงั้นจะไปกินผักเจออะไรครับเจอสารพิษสารเคมีที่ติดอยู่กับผัก ฉะนั้นถ้าคนมีความเข้าใจว่าน้ำด่างมันช่วยสามารถขับล้างสารพิษหรือสามารถต้านอนุมูลอิสระให้กับเราได้เนี่ยนะครับทุกคนในท้องตลาดทั่วๆไปเนี่ยถ้าเขามีความเชื่อหรือว่าเคยรู้จักน้ำด่างในรูปแบบนี้เขาจะตัดสินใจง่ายในการซื้อครับ
อืม
แต่วันนี้ที่เขาไม่ตัดสินใจซื้อหรือเขาใช้เครื่องทำน้ำด่างหรือน้ำอัลคาไลน์น้อยเนี่ยเพราะความรู้ความเข้าใจของลูกค้าเขามีน้อยครับเขาเลยมองข้ามในจุดนี้
อืม
นะครับ
อืม
ต่อเลยนะครับก็คืออีกแง่หนึ่งก็คือในเรื่องของสุขภาพกลุ่มลูกค้าเป้าหมายผมอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มลูกค้าสุขภาพ ก็ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับก็ไม่ต่ำกว่า 60% นะครับที่มีอาการ
อืม
แล้วก็ทานน้ำของเราแล้วก็ ดีขึ้นครับ ครับคุณตูนครับ
อืม คราวนี้ในส่วนของตัวเครื่อง RO อย่างที่พี่นัทแจ้งไปแล้วแล้วถ้าเทียบกันในส่วนของเครื่องกรองน้ำแบบทั่วไปที่เป็นท่อๆค่ะพี่นัทอันนี้คือความต่างในสิ่งที่เราไปเติมเต็มให้นี่ยังไงบ้างคะ
อ๋อความต่างในแต่
สำหรับท่านที่ ใช่
ครับผมโอเคครับเดี๋ยวจะจำแนกแจกให้ฟังเลยนะฮะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดเครื่องกรองน้ำทั่วๆไปที่เป็นท่อๆที่เขาขายราคาถูกๆนะฮะ การกรองเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ ทดสอบได้เลยว่าคุณภาพของน้ำเนี่ยออกมาคือ 100% แค่ไหนเนื่องจากไส้กรองก็คือลดคุณภาพในการกรองและสินค้าหลายๆตัวก็คือไม่ได้ผ่าน คุณภาพที่ดีเท่าไหร่นะครับส่วนในเครื่องของกรองน้ำ RO เนี่ยก็คือเน้นสำหรับคนที่ ต้องการดื่มน้ำที่สะอาด นะครับแต่น้ำที่สะอาดแฝงมาด้วยคำว่าน้ำที่มีสภาวะความเป็นกรดมันจะส่งผลเสียต่อสุขภาพนะผมยกตัวอย่างอย่างหนึ่งนะครับคุณตูนก็คือ ผู้ป่วยเป็นมะเร็งโดยส่วนใหญ่นะครับถ้าเกิดว่าเราไปหาแพทย์หาหมอเนี่ยนะหมอจะบอกว่าให้ผู้ป่วยเหล่านี้เนี่ยไปดื่มอาหารที่เป็นด่างและน้ำด่างเนี่ยเป็นน้ำที่ใกล้ตัวที่สุดนะครับเพราะเชื้อมะเร็งเนี่ยมันจะสามารถก่อตัวได้ในสภาวะที่เป็นกรด แล้วพอเราดื่มน้ำ
อืม
RO น้ำ RO ถูกเอาแร่ธาตุออกไปน้ำคงเหลือจะมีสภาวะความเป็นกรดนะครับ งั้นเท่ากับว่าวันนี้คนที่ป่วยโรค NCDs ต่างๆนะครับพอได้ดื่มน้ำ RO เท่ากับเร่งอัตราการเสียชีวิตนะครับในมุมมองของผมเป็นอย่างนี้ครับ
อืม
ครับ
ได้แล้วคราวนี้ถ้าเป็นผู้ป่วยมะเร็งและผู้ป่วยไตนี่เราสามารถใช้น้ำของเราบริโภคได้ไหมคะพี่นัท
อันนี้ใกล้ตัวที่สุดนะครับก็คือคุณแม่ผมเองก็คือท่านมีภาวะไตนะครับปัจจุบันเนี่ยผมก็ให้ดื่มน้ำของเราเหตุผลที่ดื่มได้หนึ่งถ้าเกิดว่าเขาดื่มด่าง
อืม
อัตราการทำงานของไตของเขาเนี่ย จะเบาลงนะครับไตไม่ทำงานหนักไม่ส่งผลเสียครับ แต่หลายๆสำนักหรือว่าหลายๆคนเนี่ยมักจะบอกว่า น้ำถ้าคนเป็นไต คุณจะไปกินน้ำแร่ไม่ได้นะ ผมบอกได้เลยนะครับน้ำแร่อื่นๆอาจจะดื่มไม่ได้นะครับเนื่องจากว่า
อืม
น้ำแร่อื่นๆเนี่ยการกรองเนี่ย น้ำไม่มีความละเอียดเท่ากับของเรานะครับของเราเนี่ยมันมีไส้กรองอยู่หนึ่งไส้นะครับชื่อว่า UF membrane ตัวนี้สามารถกรองได้ละเอียดถึง 0.01 ไมครอน 0.1 ไมครอนครับ ตัวนี้จะกรองได้ละเอียดและก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถทานได้
อืมแล้วในเคสนอกเหนือจากที่ผู้บริโภคของเราเป็นโรค
ครับ
เรามีเคสเพิ่มเติมจากนี้ไหมคะเผื่อบางคนทางบ้านอาจจะแนะนำนะคะในส่วนของใครที่บอกว่าอยากจะเอาตัวส่วนของน้ำดื่มไปดูแลสุขภาพสำหรับคนที่เป็นผู้ป่วยนะคะ
ครับจริงๆแล้วนะครับผู้ป่วย ทุกของทุกโรคนะครับก็พูดง่ายๆว่าสามารถที่จะดื่ม น้ำ Alkamag ของเราได้นะครับน้ำสุขภาพของเราได้ผมให้นิยามเลยนะครับว่าจริงๆแล้วของเราเนี่ยเวลาผมไปคุยกับนำเสนอลูกค้าเนี่ยผมจะใช้คำพูดว่าเป็นน้ำสุขภาพนะครับเครื่องทำน้ำสุขภาพซึ่งจะมีความแตกต่างกับเครื่องทำน้ำแร่ทั่วๆไป
อืม
งั้นใครที่มีสภาวะความเจ็บป่วยไม่ว่าจะเป็นโรคใดก็แล้วแต่สามารถดื่มน้ำเรานะถ้าให้ดีนะครับคุณตูน สิ่งที่ผมไปนำเสนอลูกค้าถ้าลูกค้าใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพอยู่แล้วเนี่ยทำการดีท็อกล้างสารพิษในลำไส้นะครับดีท็อก ล้างสารพิษในระบบหลอดเลือดและดื่มน้ำของเราอย่างต่อเนื่องก็สามารถฟื้นฟูโรคต่างๆได้แล้วครับ
อืมเนาะสำหรับใครบางคนที่บอกว่าต้องการลดความอ้วนนะน้ำเราก็มีส่วนช่วยใช่ไหมพี่นัท
ช่วยได้ครับด้วยเหตุผลที่ว่าวันนี้ถ้าเกิดว่า
ใช่
เราดื่มน้ำให้มากพอนะครับสำหรับคนที่อยากจะลดความอ้วนนะครับเอาน้ำหนักของตัวเองนะครับคูณด้วย5อย่างสมมุตินะครับสมมุติว่าเราน้ำหนัก50 5 5 25ก็ประมาณ2ลิตรครึ่งนะฮะต้องดื่มให้ได้ นะครับ
อืม
ส่วนคนอื่นๆทั่วๆไปก็ใช้สูตรเดียวกันครับเอาน้ำหนักคูณแล้วก็จุดทศนิยมเข้าไป นะครับอันนี้คือดื่มเพื่อดูแลสุขภาพเพื่อต้องการรักษาแต่สิ่งที่คนจะเห็นได้ชัดนะครับคุณจะมี
อืม
ผิวพรรณที่สดใสกว่าปกติทั่วไปอยู่แล้วครับ ถ้าได้ดื่มน้ำของเรา
อืม เราเห็นชัดเจนเลยนะพี่นัทนี่เป็นตัวอย่างเลยนะถ้าดื่มน้ำได้นี่น่าจะแบบหล่อๆแบบนี้ทายอายุไม่ถูกเลยนะหลังจากที่ได้ดื่มน้ำของเรามา
ครับ